หลักฐานสำคัญที่ฝ่ายผู้เสียหายเขาไป หามาได้ก็คือภาพชุดนี้ค่ะ วงจรปิดซึ่งผู้ปกครองของผู้เสียหายวัย ยี่สิบ ปี ใช้เป็นหลักฐานเพิ่มเติมให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ระบุว่าผู้เสียหายเนี่ยทำงานอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในเขตตัวเมืองนครสวรรค์ค่ะ คู่กรณีเป็นชายอายุ หกสิบสาม ปี ทำร้ายร่างกายแล้วยังมาพูดจาข่มขู่อีกด้วย ผู้เสียหายระบุว่าก่อนจะเกิดเหตุคู่กรณีก็มานั่งดื่มเบียร์สามขวดนะคะก็ไปเอามาให้แล้วก็นั่งคุยกันเป็นเพื่อนลูกค้าตามปกติ ซึ่งในระหว่างที่พูดคุยก็ถูกเนื้อต้องตัวกันค่ะ แต่ปรากฏว่า คู่กรณีก็มาทำร้ายที่ใบหน้า โดยอ้างว่าไปจับอวัยวะของเขานะคะ ซึ่งเธอก็ยืนยันว่าเธอไม่ได้ทำ แม่ของผู้เสียหายระบุว่ากังวลเรื่องของความเป็นธรรมในคดีค่ะ แล้วก็กลัวว่าคู่กรณีเนี่ยจะมาทำร้ายตามที่ขู่ จึงไปแจ้งความตำรวจแล้ว แล้วก็อยากจะให้เร่งรัดนำผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีค่ะ
ในเรื่องคดีก็คงต้องปล่อย คำขอโทษก็เป็นเงินอย่างเดียวเลย ก็จะเอาอย่างนั้นอ่ะมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะเผื่อเนี่ยก็จ่ายเป็นเงินมา เรายังไม่รู้เลยจะอยู่ปลอดภัยดีหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อ่ะ ในเมื่อเขากล้าทำต่อที่สาธารณชนแบบนี้ แล้วที่รับตาจะเป็นยังไงเราก็ไม่รู้หรอก
อยากให้ใครลงมาช่วยไหมเพราะว่า
เป็นไม่ได้ก็อยากให้ ไม่รู้ว่าใครจะช่วยเหลือเราได้แต่อยากให้มีคนช่วยเหลือ เราคิดว่าเราไม่มีปัญญาหรอกแค่
เรื่องนี้เนี่ยพัวพันไปถึงความเชื่อมั่นของตำรวจที่ทำคดีด้วยนะคะ ซึ่งล่าสุดตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์ท้องที่ที่เกิดเหตุเนี่ยก็ทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะคะ ว่าเป็นอดีตทหารเกษียณอายุราชการ อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติม และจะเรียกตัวมารับทราบข้อกล่าวหาในข้อหาทำร้ายร่างกายต่อไปค่ะ